ตอนนี้นะคะเราอยู่ร้านส้มตำป้าประไพนะคะ เป็นร้านที่แบบขึ้นชื่อมากนะคะ ที่เรา search มาจากอินเทอร์เน็ตนะคะ ว่าแบบอร่อย ที่เด็ดๆของเขาก็คือส้มตำปูม้านะคะ เดี๋ยวเราจะลองชิมกันว่าส้มตำปูม้าจะเด็ดหรือเปล่า แต่ว่าเด็กๆเด็กๆทานอะไร ไก่ทอดใช่ไหมลูก เด็กๆจะทานเป็นปีกไก่ทอดนะคะ ส่วนคุณพ่อคุณแม่เดี๋ยวจะ test ส้มตำปูม้ากันนะคะ มีหลากหลายอยู่แหละ เดี๋ยวลองมาดูว่าจะอร่อยสมกับที่เขาล่ำลือหรือเปล่าเนาะ นี่เป็นลาบหมูนะคะส้มตำปูม้ามาแล้วนะคะ นี่ต้มเป็นต้มแซ่บซี่โครงอ่อน ซี่โครงอ่อนแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราตามข้ามไปดูเนื้อ น้ำโมกินไก่ทอดนะคะ อร่อยไหมจีบอล น้องนโมเป็นไงบ้างคะ อร่อยไหม ไก่ทอดใช่ไหมลูก แป๊บเดียวหมดจานเลย มีกุ้งทอดมาเพิ่มนะคะ ส้มตำเราสั่งมาเพิ่มแล้วก็แป๊บเดียวเท่านั้นจะหมดแล้วแสดงว่าอร่อยจริงๆอร่อยไหมคะคุณยาย อุ้ย ยัดเข้าไปไม่ลืมหูลืมตาเลยคิดดูสิ แสดงว่าต้องเด็ด เยี่ยมเลยไหมคะ นั่นเนี่ยมียกนิ้วอร่อยไหมคะ
อร่อยครับ
อะไรอร่อยสุดคะตา ส้มตำ แสดงว่าส้มตำปูม้านี่ถูกต้องที่สุดแล้วเนาะ เจ้าจีเจ้าจีเจ้าจีเอามั่ง โอ้โหเจ้าจี เจ้าจีจัดไปคำเบ้อเร่อเลยไก่ทอด ส้มตำไหมเจ้าจี อุ้ย จะไปจิ้มส้มตำเหรอ งำ ส้มตำก็อร่อยไปแล้วไก่ก็อร่อยไปแล้วเดี๋ยวเรามาชิมตัวนี้ นี่กุ้งสดๆนะคะชุบแป้งทอดกัน แม่จะเป็นตัวแทน ยอด อร่อยมาก กินคู่กับส้มตำรับรองว่าเด็ดมากค่ะ ร้านนี้ถือว่าถูกต้องตามที่เขาล่ำลือกันในอินเทอร์เน็ตนะอร่อยทุกอย่างเลย ยัง เพิ่มอีกแล้วนะคะตัวนี้นะคะคือตัวเด็ดเลยที่เด็กๆชอบมากๆนะคะเมื่อกี้เนี่ยเอาวางลงปุ๊บเนี่ยเกลี้ยงเลยภายในพริบตานะคะเดี๋ยวแม่จะไปเสิร์ฟให้น้องนะโมดีกว่า น้องนะโมมาแล้ว ของโปรดใคร จานแรกหมดไปแล้วนะคะตอนนี้ต่อจานที่สองนะคะ จีวรอิ่มแล้วนะคะ กินไปเกือบหมดนะ ก็เลยมาต่อด้วยไอศครีมนะคะ ของจีวรเป็นรสสตรอเบอรี่พี่นโมเป็นรสช็อกโกแลต แต่พี่นโมต้องทานข้าวให้หมดก่อนนะคะเขาเป็นคนมีระเบียบวินัย น่ารักมาก ค่ะ อีกเมนูที่เด็ดนะจะเป็นส้มตำไข่เค็มนะคุณยายไซส์ไข่เค็มให้ดูหน่อย และนี่ก็จะเป็นคอหมูย่างอุ้ยสีสันแบบจัดจ้านมาก นี่จะมีไข่เค็มอยู่ด้านล่างนะคะ
คอหมูย่างขึ้นชื่อของร้าน
คอหมูย่างนี่พี่เขาบอกว่า เนื้อนุ่มมันอร่อยนะน้ำจิ้มก็แซ่บมากนะคะลุยเลยค่ะอันนี้มาเพิ่มเติมนะคะ